Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride.
โอเคผมมาดู gameplay ของกาลูกาล่ากันดีกว่านะ โดยกาลูกาล่าผมเนี่ยก็เวล 80 นะผมเอามาลุยแรงนะผมมาปราบโรเจอร์ผมดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะ โดยผมเอาโรเจอร์มาคู่ด้วยผมเผื่อเหตุฉุกเฉินนะผมโอ้โหที่ผมมีโคบี้ด้วย <laughs> แต่โชคดีที่เกมนี้ไม่มีนิกะเลยผมทั้งสองทีม มาดูว่าจะเป็นยังไงนะผมโอ้โหแลบลิ้นมาเลยนะฮะ ผมใส่เป็น2ไคโดนะผม เน้น HP นะ โอ้ฝั่งนู้นหยิบโรเจอร์มาด้วยนะผมตัวอย่างกาโลกาล่าเนี่ยคือมันมี stack ATK ที่สามารถเก็บได้นะ โดยเมื่อฝั่งตรงข้ามเริ่มดึงธงเราเนี่ยพอจับธงปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ stack มานะผมเก็บได้ 75% มาแล้วก็มีความเร็วเพิ่มขึ้นด้วยนะฮะ แล้วก็เมื่อตายเนี่ยก็จะถูก reset นะผมก็แสดงว่า ตอนเริ่มมาเนี่ยผมจะเล่นเป็นแถว2ไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่ายังไงเริ่มเกมมาเนี่ยศัตรูก็ดึงธงเราไม่ได้อยู่แล้วนะผม ธงมันยังขาวอยู่นะฮะ เนี่ยผมก็ไม่ได้ stack โจมตีมานะผม เดี๋ยวรอดูศัตรูดึงธงเนี่ยโรเจอร์ดึงแล้วผมได้ stack มาแล้วเตรียมปะปะอ่ะเฮ้ย ก็จะเตรียมพุ่งเลยนะผม โรเจอร์โรเจอร์ dodge แบบนี้ยังไงสวยดิแล้วก็หมุนก่อนเลยขอหมุนหน่อย <laughs> ขอหมุนตุ้มหน่อยนี่ไงเรา มาโรเจอร์ ดอกเป้าเรียบร้อยผม KO แล้วก็นี่ไงเราจะพุ่งไปเลยผมไม่โดนด้วย คิสลุ จะ ยังไงโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่เรียบร้อยขอบใจมากโคบี้ ขวาดพื้นที่ดี มาโอ้ยแคคเกอร์อ๋อแลกกันไปดิเกือบตายอ่ะ <laughs> ขอหมุนลูกตุ้มหน่อยแคคเกอร์อย่า โอ้โหฐานบิสกิต กันไว้ก่อนนะผม โอ้โหผมจะตายแล้วตอนนี้ ฆ่าโรเจอร์ไปตัวเดียวเองนะผมฝั่งนู้นไม่เอาโรเจอร์มาแล้วอ่ะโถ่เอ้ยโอ้โซโลไม่เป็นไรผมชิวๆชิวๆขอพุ่งชนหน่อยแล้วกันฝั่งนู้นติด boost ด้วยผมดูท่าผมจะไม่น่ารอดแล้วนะเนี่ยนี่ไงโซโลโอ้โหขออีกหนึ่ง kill แล้วกัน ไคโดไฮบริดนะผม ไม่น่ารอดเรียบร้อยฮะ1-4 ธงนะผม โคบี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีนะเนี่ยตามเก็บเนื้อให้ตามพื้นนะผมทำความสะอาดนะฮะ มา5 4 3 2เกิดแล้วเกิดแล้วโอ้มันดึงธงแล้วอ่ะอยากได้ stack ATK ฮึบ ขอดึงธง E ก่อนแล้วกันธงหน้าบ้าน สวยไคโดตายแล้วใช่ไหม ฝั่งนู้นหยิบโรเจอร์มาแล้วนะผมเอาละได้เวลาเกิด ปิดบูธละ โหพี่ยังไม่ตายเหรอเหลือจะเชื่อ มา โอ้3 ต่อ 2ธงฮะโรเจอร์อยู่ไหนเอ่ย เหมือนกำลังจะดึงธงหรือเปล่าฮะ โรเจอร์อยู่ฝั่งนู้นเหรอเอาเพื่อนเราไปป่วนใช่ไหม สวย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 ผมขออยู่แถว2ไปก่อนแล้วกันนะ ตัวมันเปาะนิดหน่อยนะฮะ โรเจอร์มาแล้วดึงธงเมื่อไหร่ผมพุ่งเลย เรียบร้อยไปละเอ้ยโอ้โหไม่ตายอ่ะนิดเดียว ขอหมุนลูกตุ้มมา เรียบร้อยฮะโรเจอร์ตาย ชุบเฮ้ยไปไหนจะไปไหน โอ้โหเรียบร้อยเลย เฮ้ย ฆ่าไป2ตัวแล้ว <laughs> ฆ่าโรเจอร์ไป2ตัวแล้วนะผม ต้องหยิบโรเจอร์มาแล้วเดี๋ยวแพ้แล้วไม่ได้ไม่ได้ลง rank 4 3 2 1โอเคเกมแรกเนี่ยก็ประมาณนี้นะไอ้ skill ลูกตุ้มเนี่ยโคตรมันเลย <laughs> skill พุ่งก็มันนะโอ้โหมี stack ATK อีกต่างหากนะโคตรแรงอีก โอเคไปดูเกมต่อไปดีกว่านะผม let's go เว็บซอมบี้รัดเว็บสุ่มรหัสดองเพชรเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทเท่านั้นโดยมีทั้งระบบ iOS และ Android ซึ่งจะสุ่มเพชรตั้งแต่ 1,000 เพชรจนถึง 5,000 เพชรแถมยังมีโอกาสได้ EX อีกด้วยถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยผมไปสุ่มกันได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มเกม One Piece Bounty Rush นะผมกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพูดคุยแล้วก็ซื้อขายแลกเปลี่ยน ID นะฮะถ้าใครยังไม่ได้เข้าเนี่ยสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะผมแล้วถ้าใครอยากซื้อขายผ่านกลางปลอดภัยเนี่ยต้องแอดเอกเท่านั้นเลยนะผมสามารถทักแอดเอกไปได้เลยนะฮะรับรองว่าปลอดภัยแน่นอนนะผมมาดูเกมที่2ดีกว่าผมอยู่ในด่าน Water 7 เช่นเคยนะฮะโอ้โหโรเจอร์2ตัวนะผมทีมนู้นได้เวลาแล้วแล้วก็ไม่มีแชงซะด้วยนะ ที่ผมมีนิกะนะผมอุ่นใจเลยมีเอสยามาโตะด้วยนะผม ตานี้น่าจะมันน่าดูนะผม เริ่มมาเนี่ยผมก็น่าอยู่แถว2ไปก่อนนะ น่าจะเป็นวิธีเล่นที่ดีที่สุดแล้วมั้ง เพราะว่าตอนแรกๆเริ่มเกมมามันไม่มี buff นะผม buff ATK อะ หรือว่าจริงๆแล้วตัวนี้ควรเอามาเป็นตัวละครตัวที่2หลังจากที่ตัวแรกตายแล้วหรือเปล่านะผม ตอนที่แบบกำลังดึงธงกันมันๆอะไรแบบนี้ผมน่าจะได้ stack เยอะนะฮะ แต่ว่าเกมนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะผมโรเจอร์มันเยอะเหลือเกินผมฝั่งนู้นนะผม ที่ผมไม่มีโรเจอร์แล้วผมมีแค่ผมคนเดียวมั้งที่มีนะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะผม มาเริ่มเกมไปดีกว่านะ ลุย โอเค ตีธรรมดา3 ครั้งเนี่ยเหมือนจะไม่ช่วยเพิ่มความเร็วเท่าไหร่นะผม เดินปกติดีกว่า ขอดึงธงดีให้แล้วกันนะเพื่อน ไปเลยนิกะไปตรงกลางเลย ฝั่งตรงข้ามดึงธงกลางไปแล้วนะ ผมจะรอให้โรเจอร์มันจะวิ่งมาดึงธงหน้าบ้านผมหรือเปล่าเนี่ยน่าจะมานะ มาแล้วก็เสร็จดิไปเลยไปเลยไปดึงธงเลยไปดึงเลยไปดึงเลย ดึงเลย จับเลยจับเลยสวยเอาละดึงข้าวตาย เรียบร้อยนะผม ทีเดียวเองเหรอเอ้ยโอ้โห <laughs> สองตัวเดี๋ยวไม่ทันตั้งตัว โอ้จะยืนแอค ไอ้เจ้าโรเจอร์แกตายแน่ โอ้ยไม่เป็นไร ไม่เจ็บไม่คานโว้ย ดึงเลยดึงเลยสวย จ้า ทีเดียวเท่านั้นนะผม <laughs> สบายสบายอะ โอ้โห มาแล้วโดนแน่เจ้าโรเจอร์ ผมนี้เก็บโรเจอร์ไป2ศพแล้วนะผมเกมนี้ one hit นะผม โอ้ skill พุ่ง มา จะเติมเกียรติตรงนี้จริงเหรอสายวิ่งโอ้สายโล่ผมไปป่วนเฉยเลย <laughs> ไม่ได้ไปยืนเติมเกรดนะผมนี่กะ หรืออาจจะโดนแย่งธงหรือเปล่าผมไปลุยดีกว่าเราสายหมัด ลุยมันๆเลยมี stack ATK ทุกอย่าง แครกเกอร์เหรอแครกเกอร์ขอพุ่งโอ้โห พุ่งสั้นไปนิดนึงนะผม เอาละผมมี skill ลูกตุ้มอยู่นะ รอ ใช้นะฮะ ฝั่งนู้นหยิบโรเจอร์มาแล้วนะผม ติดบูอีกต่างหาก โอเค ขอดูเชอร์ไปก่อนแล้วกันนะผมไปเดี๋ยวก็ตายหมู่หรอกเพื่อน โรเจอร์จับธงให้หน่อยสิสวยนี่ไงเรียบร้อยนะผมตายคาที่นะ skill เดียวเท่านั้นนะผม กาโลกาล่านะผมนักล่าโรเจอร์ฮะ โอ้ ตัว S ดึงธงไม่น่าดีเนี่ย สายวิ่งเรามีหรือเปล่าทีมนี้ อ๋อเอามีโรเจอร์ทีมเรามีโรเจอร์นี่หว่ามีอีกตัวหนึ่งขอพุ่งโอ้ย สวยละสวยละ หมูลูกตุ้มย่าโอ้ยโดนขัดโอ้เรียบร้อยเลยโอ้ยโอ้สี่ตัวเลยตอนนั้นผมหมุนลูกตุ้มโดนนะโอ้ มันเนี่ย โอ้ ATK หายแล้วตอนนี้ แต่น่าจะโอ้สวยแล้วฝั่งนู้นโถมมาแล้วผมตรงกลางสี่ตัวฮะ โอ้สวยของแท้ โอเค ทีมเราพอจะกอบกู้ได้หรือเปล่านะผม น่าต้องไปดึงหน้าบ้านศัตรูแล้วล่ะมีหนวดขาวนะ ผมว่าคุมธงเราก่อนแล้วกันนะผม โรเจอร์น่าจะดึงธงหรือเปล่า ถ้าดึงผมเตรียมพุ่งเลย เอ้าไม่ดึงเหรอโอ้ไปเก็บถาดห่วงถาดโอ้ย ทำไมเองไม่ดึงวะไม่งั้นที่ตายคาที่อยู่แล้วนะโรเจอร์อะสวยสวยละสวยละสวย โอ้เกือบไปโอ้โห สวยฮะ โอเคผมสนุกมากนะเดี๋ยวรอคลิปอื่นๆอีกนะผมสำหรับตัวนี้นะ